สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านเช่นกันครับ อันนี้อยู่กับ เทเลอร์ เอส เจ็ดร้อย ครับหล่อๆนะครับ อูไหนต่อมาเนี่ย อยู่เลขคัสซีก่อนครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ โห อันนี้เป็น คัสซีบ้านเราครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ โอ้วิชัยการช่างนะครับ ต่อเลด มิลเลอร์ พื้นเลดครับ สวยๆ พอดีเดินทางผ่านมาครับ มาเจอ เข้ากับเจ้ารถอัดฟางนะครับ รถอัดฟาง ผมจะไปดูใกล้ๆกันหน่อยครับ รถอัดฟางนะครับ อันนี้ อินเตอร์นะครับ ใช้เครื่องอัดฟางอินเตอร์ ล้อแท็กนะครับ ช่วงล่างน่าจะสิบ นี่นะครับ แจ๋วเลยนะครับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี
ตาอธิบายว่าที่ไปเอางัวเขามานี่
ตัวนี้เป็น
เขาว่าจะได้อยู่
ถาดนะครับสำหรับที่ใส่ฟาง ที่อัดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะ บรรทุกนะครับ ไม่ต้องอัดทิ้งเหมือนเหมือน ที่ใช้รถไถอัดนะครับ บรรทุก มาส่งนะครับ ข้างทางนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้น่าจะ จากที่ผมสอบถามนะครับ ก้อนละ สิบเก้าบาทนะครับ ก้อนละสิบเก้าบาท รถอัดฟางครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งทางเลือกนะครับที่ สามารถที่จะ ประกอบอาชีพได้นะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็จะ ลงอัดได้เลยนะครับ ถ้าถ้าเราใช้แบบรุ่นเก่านะที่เป็น ใช้รถไถ นะครับ ใช้รถแทรกเตอร์ ลากจูงนะครับ มันจะ ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันเปียกอยู่ครับ มันเครื่องอัดเราก็จะจมนะครับ ถ้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไป พวกรถที่วิ่งลากใช้แทรกเตอร์ลากก็จะลำบากนะครับ ต่อไปนี้ครับ เพราะว่า ถ้าจะรอดินแห้งนะครับ รถตีนตะขาบแบบนี้ก็จะ เอาไปกินก่อนหมดนะครับ ต่อไปเราจะเห็นรถลักษณะนี้นะครับ เยอะขึ้นนะครับ ผมเห็นคันหนึ่งอยู่ใกล้ๆทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยนะครับ นี่อยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์ครับอำเภอสตึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม รถอัดฟางกันนะครับ นี่ก็เป็น อีกคันหนึ่งนะครับของ วิชัยการช่างนะครับ คันนี้จะใช้ ยี่สิบสอง ปั๊มยี่สิบสองเติมสิบสองนะครับ เครื่องสองสี่ ฝนจะตกแล้วครับผม จะทันฝนไหมเนี่ย อ่ะลองดูครับ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เมื่อกี้ ไฮลิกรั่วครับข้อต่อขาด เดี๋ยวเราจะไปกับเขาครับ เอาละครับ เอาละครับ มาแล้วครับหนึ่งก้อนครับ ก้อนละสิบเก้าบาทนะครับ รถอัดฟางนี่สำคัญสุดอยู่ที่ อ่าตอน ระบบมัดเชือกด้วยนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็น่าจะ ทนกว่า รถเกี่ยวหน่อยนะเพราะมันน้ำหนักอาจจะไม่ไม่เยอะเท่ารถเกี่ยวนะครับ น้ำมันก็ น่าจะไม่เปลืองเท่ากับ รถเกี่ยวข้าวครับ เพราะว่า ระบบ ใช้กำลังไม่ไม่เยอะเท่ารถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ครับ ที่ผมไม่ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ สามารถทำได้นะครับ อีกอีกหน่อยนะครับเราจะเห็นรถ อัดฟางล้อแท็กลักษณะนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าจะยังใช้รถที่เป็น รถคุบแท็กเตอร์ลากอยู่นะครับมันอาจจะ ไม่ทันนะครับเพราะว่า รถแท็กเตอร์ลากเราต้องใช้ ให้ดินมันแห้งก่อนนะครับถึงจะมาได้นะครับแต่ตัวนี้ ไม่ต้องนะครับดินเปียกดินนุ่มนะครับไปได้หมดครับ นะครับดูครับ สำหรับท่านใดที่ยัง มองหาอาชีพอยู่นะครับ นี่ก็อีกเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าอัดลักษณะ อ่ามีอยู่น่าจะมีให้เลือกนะครับคืออัดแล้วทิ้ง ตามทุ่งนาเลยนะครับอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งหรือว่าอัดแล้ว ให้อุ้มไปส่งที่ ข้างทางก็น่าจะอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ครับ หรือว่า มีสาขานะครับอาจจะไปติดต่อ กับทางฟาร์มนะครับฟาร์มวัวนมฟาร์มวัวนะครับ ไปส่งเขา มีรถบริการขนส่งให้นะครับคิดราคาอีกนะครับคนงาน มีงานทำนะครับ มีรายได้อีกนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับหัวคิดนะครับ ของคนไทยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ดัดแปลงไปเรื่อยนะครับ อ่าถ้าลักษณะที่เมื่อก่อนนะครับ คือรถอัดฟางไม่สามารถลงมาอัดได้ต้องเผาทิ้งนะครับ เผาทิ้งทำลายไปนะครับเป็นมลพิษทางอากาศอีกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เลี้ยงสัตว์ เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับได้ประโยชน์นะครับ เพิ่มมูลค่า นี่นะครับ เกี่ยวข้าวในว่ากันไม่ไร่นะครับไร่สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยครับ ตอนนี้ ว่ากันเป็นก้อนเลยครับฟางเยอะได้ข้าวได้ ฟางเยอะจำนวนก้อนเยอะได้ตังค์เยอะนะครับ ถ้ามีรถเกี่ยวเองยิ่งจ้าบเลยครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ควบคู่กันนะครับ รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก็ อัดฟางต่อได้เลยครับรถเทรลเลอร์ก็ใช้คันเดียวกันได้นะครับ แล้วก็ให้เป็น แนวคิดนะครับแนวคิด เผื่อท่านใดที่ยัง ไม่รู้จะไปประกอบอาชีพอะไรนะครับ หลังจาก เจอ โรคนะครับโควิดระบาดนะครับทำให้บางคนก็ อาจจะตกงานหรือไม่ก็ กลับมาอยู่บ้านนะครับ ยังมองหาอาชีพ หางานทำอยู่นะครับ ลองดูครับลองไปศึกษาดูนะครับ การจะทำอะไรคุณต้องมีใจรักด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำได้แล้วก็เราอยากจะทำนะครับ เราต้องไปศึกษาดูไปลองทดสอบไปลอง สัมผัสดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมานั่งดีดคิดเลขนะครับ สิบเก้าบาทยี่สิบห้าบาทนะครับ วันหนึ่งได้กี่ก้อนร้อยก้อนพันก้อนเป็นเท่าไหร่ไม่ได้นะครับ ลองไปคิด พิจารณาดูให้ดีนะครับไตร่ตรองดูให้ดีครับ ว่าเรา ใจรักหรือเปล่านะครับแล้วก็ มีงาน อ่ามีคนขับไหมเราขับเองได้ไหมลูกน้อง ญาติลูกหลานนะครับ มีคนทำไหมอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ ขับรถคันนี้ถือว่าคล่องพอสมควรนะครับ อ่ะ แป๊บเดียวนะครับจะสามสี่สิบก้อนอีกแล้วนะครับ ก็ลองคูณไปดูครับยี่สิบบาทครับ แป๊บเดียวครับเจ็ดแปดร้อยนะครับ สี่สิบก้อนก็สี่สองแปด นะครับแปดร้อยบาทนะครับแป๊บเดียวนะครับ ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สู้ๆนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ